วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์สุขุม นวลสกุลนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงมุมมองการชุมนุมที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับสวัสดีอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับคุณจตุพรครับ
ถามก่อนเลยครับอาจารย์กับข้อความที่มีการแชร์กันบนโลกโซเชียลมีเดียณตอนนี้อาจารย์เคยพูดว่าต่างประเทศเขาออกมาเรียกร้อง
ไม่ใช่ต่างประเทศหรอกคุณประเทศไทยนี่แหละ ผมเนี่ยติดตามการเมืองมานานนะ
กับ
เป็นสมัยเป็นนักศึกษาไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเลย อยู่5 ปีนี่ไม่เคยได้พบการเลือกตั้งแม้แต่ครั้งเดียว ก็ได้เห็นการเรียกร้องปี16ได้เห็นการเรียกร้องทุกครั้งที่มีการเรียกร้องสิทธิ์
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ก็มีครั้งนี้แหละที่มันแปลกก็คือเรียกร้องว่าอย่าเพิ่งให้ใช้สิทธิ์นะ
ครับ
อย่าเพิ่งให้ทำหน้าที่นี้นะ
ครับ
เดี๋ยว ปฏิรูปก่อนแล้วค่อยใช้อะไรเงี้ยครับ
ครับแต่ดูเหมือนว่าพม่าเองเคยเป็นคอมมิวนิสต์ก็มีการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ประเทศไทยทำไมกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงครับ
ก็เนี่ยสิ่งที่เป็นสิ่งที่นักการเมืองต้องตอบ
ครับ
นั่นแสดงว่านักการเมืองเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกคนบางกลุ่มมีความรู้สึกว่า เรามีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว นะฮะตัวเลือกเรามีอย่างนี้ก็ อย่าเลือกซะดีกว่าเนี่ยอย่างกลุ่มที่กำลังเรียกร้องอยู่ตรงนี้อันนี้มันเป็นผลจากพฤติกรรมของนักการเมืองนะครับ
ไม่ใช่ระบบการเมืองมีปัญหาระบบประชาธิปไตยมีปัญหา
ไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของนักการเมือง
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ ไม่ผมเองไม่เห็นด้วยนะต่อการที่นักการเมืองเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วเราจะมาอย่างนั้นไม่ใช้สิทธิ์นะอย่างนั้นไม่ทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ
คุณช่วยทำหน้าที่ให้แทนตรงนี้เพราะผมไม่ไว้ใจใครนอกจากไว้ใจตัวเอง
การเลือกตั้งน่าจะเป็นผลดีที่สุด
การเลือกตั้งน่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเรามีสิทธิ์ถ้าเห็นนักการเมืองไม่ดีเราเปลี่ยน
ครับ
ได้ ไม่เหมือนระบอบเผด็จการนะคุณ ระบอบเผด็จการนี่เห็นยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับถ้าเปลี่ยนนี่ต้องเป็นความรุนแรงนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นที่ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ เนี่ยผมอยู่มหาวิทยาลัยมา5 ปีไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเลย ตรงนี้นะ
ครับ ก็เลยทำให้สิ่งที่อาจารย์พยายามจะสื่อสารกับสังคมนั่นคือการที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่ตามระบอบตามกฎกติกา
ครับ ฮะ ไม่ใช่ตามกฎกติกาคือให้เชื่อว่า ประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ตัดสินว่าให้ใครเป็นผู้สมควรขึ้นมาทำการบริหารประเทศ
แต่คุณสุเทพกปปส.เขาบอกว่าระบบมีปัญหาการเลือกตั้งมีปัญหามีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้น
อันนั้นมันเกิดเพราะคน
ครับ
ไปดูที่กฎหมายข้อไหนบ้างที่อนุญาตให้คอร์รัปชัน กฎหมายข้อไหนอนุญาตให้ขายเสียงขายสิทธิ์หรือว่าซื้อเสียงซื้อสิทธิ์ไม่มี
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าคำว่าปฏิรูปหมายถึงออกกฎออกเกณฑ์ต่างๆมานะฮะ
ครับ
คิดเหรอว่ามันไม่มีเรื่องพวกนี้อีกมันก็มีอีกมันอยู่ที่คน นะตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราบอกว่า
ครับ
ถ้าอย่างนั้นตัดสิทธิ์ไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่
และคนซึ่ง มองเห็นอย่างผมเนี่ยผมมองเห็นว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้คนมีวิจารณญาณในการเลือกตั้งดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
นะตัวอย่างอย่างเช่น ไอ้เรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยจริงนะมันมีทุกครั้งแหละ
ครับ
นะฮะแล้วมีเกือบ ทุกพรรคด้วยตรงนี้แต่ระยะหลังนี่จากการอะไรนะเขาทำวิจัยเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการ แพ้ชนะน้อยลงไป
ก็คือการเลือกตั้งไม่น่าจะมีผลเยอะกับการ
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นมันเป็นวิวัฒนาการไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมแต่ซื้อสิทธิ์ได้แน่ๆซื้อเสียงได้แน่ๆอะไรเงี้ยมันต้องเป็นวิวัฒนาการ
ที่จะซื้อเสียง ครับ
คุณไม่สามารถออกกฎหมายขึ้นมาแล้วก็จะทำให้ คนไม่ละเมิดเลย
ครับ แสดงว่าอาจารย์ไม่เชื่อกับการปฏิรูปของกปปส
อะไรนะ
อาจารย์ไม่เชื่อกับการปฏิรูปของกปปสว่าจะทำให้การเมืองใสสะอาดประเทศใสสะอาดปราศจากคอร์รัปชัน
ทำไมผมต้องเชื่อด้วยล่ะ นะฮะ
ครับ
เอาพูดก็พูดเถอะคนในกกปส ไม่เคยซื้อเสียงไม่เคยลงเลือกตั้งแบบสะอาดทุกคนเหรอ แค่นี้ก็พอแล้วผมพูดแค่นี้
ครับ ไอ้นั่นอย่างนี้อาจารย์มองว่าการปฏิรูปที่เกิดขึ้นคือหลายๆคนบอกว่าเนี่ยการปฏิรูปเรื่องของการทุจริตก็ทุกคนเห็นด้วย
เห็นด้วย
แต่ควรจะเป็นไปตามระบอบตามกฎกติกา
ถูกต้องถูกต้อง ตรงนี้ นะก็คือจะปฏิรูปก็ปฏิรูป
ครับ
นะไม่ได้นั่นเลยเห็นด้วยด้วยนะครับว่าจะวางกฎเกณฑ์เพิ่มขึ้นเพื่อให้การโกงกินทำยากขึ้นเพื่อให้เสียงข้างมาก
ครับ
ไม่อหังกา
ครับ
นะเพื่อไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงฟางกฎอะไรเพิ่มขึ้นไปแต่ทำไมต้องหยุดการเลือกตั้งด้วยล่ะ
ครับ เขาบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันมีปัญหาอย่างที่ผมบอกไปว่า1เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน2ถ้าเลือกตั้งไประบอบทักษิณกลับคืนมาคนเดิมๆกลับคืนมา
คนเดิมๆกลับคืนมาระบอบทักษิณกลับคืนมานะฮะ กลับคืนมามากขึ้นกลับคืนมาน้อยลงหรืออะไรให้คนส่วนใหญ่ก็ตัดสินดีกว่า นะเพราะว่า ก่อนนี้ผมเนี่ยก็เคยเจอระบอบสฤษดิ์
ครับ
เจอระบอบถนอมมาเนี่ย ผมก็ว่ามันก็ อะไรฮะ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเลยนะ ไอ้อันนี้นี่เห็นไหมฮะเราเห็นเขาไม่ดีใช้เสียงเขามากไม่ดีเนี่ยเราบีบเขาจนยุบสภาได้เนี่ย
อ๋อ ครับ
เห็นไหม
ครับ
นี่ถ้าเป็นระบอบที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะออกเมื่อไหร่เขาจะเข้ามันอยู่มา
ก็ไม่รู้ อย่างนี้อาจารย์มองเรื่องของการตั้งสภาประชาชนที่คุณสุเทพเขาฝันว่าจะเป็นสภาคนดีเป็นสภาที่มีวิชาชีพต่างๆเข้ามาร่วมปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศไทยมองแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ผมก็ยังไม่เห็นนะว่ารูปร่างมันเป็นอย่างไรนะแต่เอาแค่ว่ากกปสขอตั้ง100
ครับ
คนผมก็ไม่รับแล้ว
อืม
ทำไมต้องกกปสตั้งล่ะทำไมไม่ผมตั้งบ้างล่ะ
อ่า
ทำไมไม่ให้ประชาชนส่วนใหญ่เขาเลือกอ่ะ
ครับ
ทำไมต้องกกปสเลยมีคนดีอยู่เฉพาะในนั้นเลย
ก็เขาบอกเขาเป็นคนดี
ก็ผมก็ไม่คิดว่าผมเป็นคนเลวนะ
อ่า
ทำไมแม่ผมสิทธิ์เลือกบ้างล่ะ
ครับ คืออาจารย์มองว่าทุกคนควรที่จะมีสิทธิ์มีเสียงอย่างเท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกัน
ทุกคนเป็นเจ้าของประเทศ
ก็ประเทศนี้เนี่ยทุกคนประเทศนี้มี เราก็หนึ่งใน40 กว่าเสียง40 ล้านที่ออกเสียงเนี่ยนะครับ
อืม ครับอย่างนี้อาจารย์มองว่าการเคลื่อนไหวอยู่ณขณะนี้จะมีผลมากพอจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่กบปสเขาคาดฝันไหมฮะ
ผมก็ยังมองไม่เห็นนะเพราะว่าผมเชื่อว่ามาถึงปีพ.ศ.นี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
เรื่องปฏิวัติรัฐประหารโดยทหารนี่
อืม
ผมคิดว่าเขาไม่ทำไม่เกิด
ไม่เกิดแน่นอน ครับ
นะฮะนั่นอย่างนึง นะฮะเพราะตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่เกิดแล้วก็ การที่จะไป อะไรนะใช้วิธีอื่นเนี่ย
อืม
นะฮะเช่น บีบให้รัฐบาลลาออก
ครับ
นะฮะ ถ้ารัฐบาลลาออกมันก็มีการรักษาการแทนอะไรต่ออะไรอีก
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นมันโดยตัวบทกฎหมายนี่มันทำไม่ได้
ครับ
ครับ
มันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าทางด้านกกบสเองเขาจะพยายามที่จะอ้างถึงสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา3อำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยรวมถึง
ครับ ก็ใช่
การปฏิรูปต่างๆ
แล้วผมที่นั่งอยู่ในใช่มวลชนชาวไทยไหมคุณใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ของเขานะ
ครับแต่เขาพยายามจะอ้างว่าเป็นมวลมหาประชาชน
ก็ เขาอ้างก็ไม่เป็นไรผมเขายอมรับกันก็ไม่เป็นไรแต่ผมไม่ยอมรับนี่
แสดงว่าคุณสุเทพก็ต้องฟังเสียงของคนส่วนใหญ่ด้วย
คือวันนี้นี่ถ้าเราดูนี่ความน่าสนใจความตื่นเต้นมันอยู่ที่กกปส
ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็มีเสียงคนเนี่ยที่บอก respect my vote เนี่ย
ครับ
มันก็มีทั่วไปตรงนี้
อืม
วันนี้ที่เขา ยังอยู่เย็นเป็นสุขกันอยู่เนี่ยเพราะเขายังเชื่อว่าเขายังได้เลือกตั้งอยู่
ครับ
แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดใครเอาสิทธิ์เขาไปไม่ respect his vote หรือว่าอะไรเขาเนี่ย
อ่า อ่า
คนเหล่านี้เนี่ย อาจจะหนักกว่ากกปสก็ได้นะ
อาจารย์เชื่อว่ามีปัญหาแน่นอน
เอ้า ก็ มันเห็นกันอยู่เนี่ยว่าเขาต้องการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาคงแน่ใจว่ามีการเลือกตั้งเขาก็เลยทำเพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ให้รู้เท่านั้น
อ่า
แต่ถ้าเกิดไปเอาอำนาจนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมว่า อาจจะหนักกว่ากกปสนะ
ครับแต่ดูเหมือนว่ากปปสเองคุณสุเทพเองก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยขนาดชื่อที่มีการตั้งก็ยังมีคำว่าประชาธิปไตยเกิดขึ้นอาจารย์มองการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
ขณะที่เขาทำอยู่เนี่ยอาจจะเป็นการกระทำแบบประชาธิปไตย
ครับ
แต่สิ่งที่เขาต้องการมันไม่ใช่
ครับ
สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการให้คนของเขานี่เข้ามาเป็นผู้ปกครอง นะฮะซึ่งอาจจะเป็นคนดีในทัศนะของเขาก็ได้อาจจะดีเขาประกาศมาผมอาจจะเห็นว่าเขาเป็นคนดีก็จริงแต่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ระบอบเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยมันต้องเป็นไปตามระบบ
ครับ
ไม่ใช่ว่า มาไว้ใจผมคนเดียวให้เป็นคนที่ แต่งตั้งให้คนกลุ่มเดียวเป็นคนแต่งตั้งนี่ไม่ใช่
ครับ
นะฮะถ้าเผื่อว่า
ครับ
มันอยู่ที่ประชาชนทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะเลือกผิดนะคุณ แต่ว่าถึงครั้งใหม่นี่เราเปลี่ยนได้
ครับ
แล้วก็ถึงเราจะเลือกผิดนี่กลุ้มใจไม่นาน
ครับ
นะเพราะอะไรมันจะมีระยะเวลากำหนดไว้เลยว่าไปได้เท่าไหร่
คือ4 ปีมีครั้งหนึ่ง
อาจจะไปไม่ถึงอย่างเงี้ยอย่างมากก็กลุ้ม4 ปี
ครับ
นะแต่หลายครั้งที่บางทีพอเราเลือกแล้วเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับใจเราบางทีเราก็ต้องเคารพคนอื่นเขาบ้าง
ครับ
ประเทศนี้ไม่ใช่ของเราเนี่ย
อ่า
รักชาติให้น้อยลงหน่อยได้ไหม
อ่า
ให้คนอื่นรักบ้าง
ครับ คืออาจารย์มองว่าทุกคนรักชาติหมด
ไม่รักให้น้อยลงหน่อยแหละผมชักไม่อยากให้คนรักชาติแล้ว
เพราะอะไรอาจารย์
เพราะว่ารักแล้วไม่ยอมให้คนอื่นรักอะ รักแล้วจะหวงแหนเอาไว้เป็นของตัวคนเดียวไม่มัน บ้านเมืองมันไม่สงบ
ครับอย่างนี้อาจารย์มองว่าการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะตอนนี้การชัตดาวน์กทมบีบบังคับให้รัฐบาลลาออกจากการรักษาการหรือแม้แต่การประกาศที่จะจับตัวนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีหากยังไม่ลาออกมองการเคลื่อนไหวนี้ยังไงฮะ
ครับ อ้าวเขาบอกสันติไม่ใช่
อ่า
เขาบอกไม่รุนแรงไม่ใช่เหรอและไอ้ที่คุณพูดมาเนี่ยมันสันติไหมมันรุนแรงไหมก็คิดกันเอาเอง
ครับ อืม อืม อย่างนี้ควรจะหยุดได้หรือยังฮะอาจารย์
อะไรนะ
ควรจะหยุดได้หรือยังกับการชุมนุมที่เกิดขึ้นณตอนนี้
ความจริงมันน่าจะหยุดตั้งแต่รัฐบาลยุบสภาแล้ว
ครับ
ถ้าถามทัศนะผมนะ
ครับ
คือมันต้องหยุดตั้งแต่รัฐบาลยุบสภาแล้ว
แต่ว่าดูเหมือนว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นกกต.ในฐานะกรรมการกลางคนจัดการเลือกตั้ง ยังไม่มั่นใจเลยฮะว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าอาจารย์มองว่าสิ่งที่กกต.กำลังพยายามจะบอกว่าให้เลื่อนอยู่เนี่ยมันควรไม่ควรฮะอาจารย์
มันไม่ใช่ควรไม่ควร มันได้ไม่ได้ต่างหาก
อืม ครับ
ขอเลื่อนเพราะคิดว่ามันไม่ได้นะ
เขาคาดการณ์ว่าอาจจะวุ่นวาย
ไม่ได้นะ
ทำไมฮะ
เอ้า กฎหมายไม่ได้บอกว่าถ้าคุณคาดว่านะ
ครับ
มันต้องให้เกิดเหตุสุดวิสัยก่อน
อื
มันต้องให้อะไรก่อน
ม
ผมนี่ค่อนข้างเชื่อนะ
ครับ
ฮะ ว่าเลือกตั้งครั้งนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะอาจจะมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สมบูรณ์การเลือกตั้งครั้งนี้บกพร่องการเลือกตั้งครั้งนี้ผิดพลาดไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ
เป็นโมฆะ อืม
อาจจะมีคนฟ้อง
ครับ
และถ้าเขาฟ้องแล้วเกิดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินโมฆะคุณค่อยประกาศเลือกตั้งใหม่
อื ให้เดินกันไปให้สุดก่อนลองทำก่อน
ไม่ใช่ลองทำก่อนต้องทำก่อน
ต้องทำ
นะไปคิดล่วงหน้าได้ไง
ครับ อย่างนี้การที่กกต.เขามีความห่วงใยว่าควรจะเลื่อนออกไป180วันก่อน แล้วก็วันนี้ก็มีการประชุมกันรัฐบาลก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องเดินหน้าต่อแต่ว่ากกต.ก็ยังบอกว่าพรุ่งนี้ฉันขอหารือกับรัฐบาลก่อนอาจารย์มองว่าท้ายที่สุดแล้วการเลือกตั้งยังต้องเดินหน้าต่อ
ต้อง มันไม่มีทางเลือกอื่น
ครับ
ต้อง
ถือว่าเป็นหน้าที่ที่กกต.ต้องปฏิบัติ
ต้องปฏิบัติ
อย่างนี้อาจารย์มองปฏิกิริยามองท่าทีของกกต.ที่เขาทำอยู่ณขณะนี้ยังไงฮะ
ผมก็พิศวงนะ
ครับ
เพราะว่างานตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอาสานะคุณ ไม่ใช่เป็นตำแหน่งข่มขืนนะครับ
ครับไม่ได้มีการแบบ
ไม่ใช่เป็นตำแหน่ง
เรื่องมาแต่งตั้งมา
หรือว่าเลื่อนขึ้นมาตามอะไรไม่ใช่
ครับ
ต้องอาสานะครับต้องสมัครนะครับ
ครับ ครับ
แล้วผ่านการกลั่นกรองเนี่ย แต่พอ ยังไม่ทันได้เริ่ม เอาครั้งแรกนี่ ทำท่าเหมือนจะถอดใจแล้วเนี่ย
แสดงว่ากกต.ควรที่จะพยายามมากกว่านี้ในการที่จะจัดการเลือกตั้ง
ต้องพยายามมากกว่านี้ต้องทำให้คนนี้นี่ถ้าเราดูตาม หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ครับ
เขาบอกกกต.ตั้งใจแต่แรกใช่ไหม
ตั้งใจที่จะเลื่อน
ตั้งใจที่จะเลื่อนตั้งใจที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งวันที่2
ครับ อย่างนี้อาจารย์มองว่าสิ่งที่กกต.ทำอยู่มันจะทำให้เกิดวิกฤตเกิดปัญหาเรื่องของบ้านเมืองไหมฮะ
ก็ถ้าเผื่อว่ามันไม่มีเลือกตั้งวันที่2เนี่ย พวกที่จุดเทียนบ้างพวกที่ เขาบอก respect my vote บ้างเนี่ย เขาจะมีปฏิกิริยาอะไรไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กกต.ควรคาดการณ์เหมือนกันนะครับ
ครับถ้าเกิดกกต.เขาบอกว่าฉันยังกังวลอยู่ว่าการเลือกตั้งวันที่2จะมีปัญหา
มีแน่
โยนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่อ
มีแน่นะฮะแต่มันยังไม่เกิด
กับ
มีแน่ คุณต้องหาทางแก้ไขไว้ก่อนดิหาทางป้องกันไว้ก่อน
ควรจะป้องกัน
ได้ไหม
ครับ
มันมีแน่มันรู้อยู่ว่ามันมีก็ต้องหาทางป้องกันไว้ก่อน
ครับ
ป้องกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้ว ไม่สำเร็จนี่ผมว่าคนไม่ว่าอะไร แต่แบบนั้นนะครับ
คือถ้าเกิดเราได้ทำเต็มที่พยายามเต็มที่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของสุดวิสัย ถ้าเกิดเขาโยนลูกไปให้ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะอาจารย์วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเลื่อนได้หรือไม่ได้เงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะผมเองแหมคุณไม่น่าโยนมาเลยเนี่ยเพราะอะไร มัน คือผมเองบอกตรงๆว่า จริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญนี่มีหน้าที่วินิจฉัยเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ
ไม่ใช่คิด อะไรนะแนะนำ
อืม
ไม่ใช่มาอะไรเขาเรียก อำนวยการว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
รู้สึกศาลรัฐธรรมนูญก็แนะนำหลายหนแล้วนะ
อ่า
ซึ่งผมดูว่ามันเกินหน้าที่อ่ะ
ครับ ซึ่งอาจารย์ก็มองว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเดินหน้าอยู่แล้วเรื่องการเลือกตั้ง
ไม่ใช่มันต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้วอย่าใช้คำว่าเดินหน้า
อืม ต้องทำตามกฎหมายที่มีการระบุไว้
ครับ
ซึ่งเกิดสมมติว่า ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เลื่อนได้หรือเขาบอกว่าการเลือกตั้งอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วบอกว่าควรจะเลื่อนไปก่อน
เนี่ยสิคือถ้าไปถามแล้วผมกลัวศาลรัฐธรรมนูญจะตอบแบบนั้นนะสิ
อาจารย์
ซึ่งมันทำให้บ้านเมืองยุ่งยิ่งขึ้น
มันจะมีการเดินขบวนของอีกกลุ่มไหมฮะหรือว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองไหมครับ
ไอ้สงครามกลางเมืองผม ค่อนข้างที่จะคิดว่ามันไม่เกิดนะแต่ว่าไอ้กับปฏิกิริยาของอีกกลุ่มนี้เกิดขึ้นแน่ เกิดขึ้นแน่วันนี้ที่อีกกลุ่มนี้ ยังเพียงแต่แค่แสดงว่า respect my word เนี่ย
ครับ
ก็เพราะเชื่อว่ายังมีการเลือกตั้ง
อาจารย์ไม่กลัวเลยฮะที่อาจารย์ออกมาพูดในลักษณะนี้จะถูกฝ่ายตรงข้ามมองว่าระบอบทักษิณซื้ออาจารย์ไปละจะถูกผลักไปอีกฝ่ายหนึ่ง
เขา กลัวอะไรเขาพูดกันทั่วไป
ครับ
นะแต่ว่าผมเองนี่ผมเป็นอาจารย์มาตั้งแต่ปี 2514 นักศึกษารู้จักผมดี
ครับ
ผมเป็นอย่างไร นะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะวิพากษ์ผมยังไงสิ่งที่ผม ทำไม่ได้ก็คือพูดสิ่งที่ตัวไม่เชื่อถือ ไม่พูดในสิ่งที่ตัวเห็นว่าถูก
ครับ
นะผม จะว่าถูกซื้อหรืออะไรก็ตามสบายเลย นะแต่ผมเชื่อในสิ่งที่ผมพูดผมมั่นใจในสิ่งที่ผม ชี้ออกมาตรงนี้นะ
ครับคืออาจารย์ที่พูดเนี่ยอาจารย์พยายามจะสื่อว่าเราพูดบนหลักการ
ครับ
ไม่ใช่หลักที่มันเลื่อนลอยหรือว่าหลักกู
ครับนะพูดในหลักการนะไม่ใช่แค่หลักการอย่างเดียวฮะ
ครับ
ประสบการณ์ด้วยครับ
ครับแต่ดูเหมือนอาจารย์ฮะหลายๆฝ่ายที่เขาออกมาสนับสนุนกปปสก็มีทั้งอธิการบดีนักวิชาการที่น่าเชื่อถือหลายๆท่านก็บอกว่าแนวทางการปฏิรูปเนี่ยมันสามารถทำได้
ผมไม่แน่ใจนะ คือ ปฏิรูปทำได้ผมก็บอกว่าทำได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า <coughs> สิ่งที่เขาพูดกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ไม่เห็นด้วยก็คือ ระหว่างที่ปฏิรูปเนี่ยให้เอาใครก็ไม่รู้ระบบที่ว่า แต่งตั้งมาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสภาหรือว่าเป็นรัฐบาลเนี่ยอันนี้ที่รับไม่ได้ นะฮะ
คือ มันไม่ใช่คนที่เราเลือกเข้ามา ไม่ใช่คนที่เราตั้งใจที่จะเข้าไปกากบาทเลือกเข้ามา
ไม่ใช่ฮะผมได้สิทธิ์อันนี้มาแล้ว
ครับ
นะฮะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้ผม ก็ยังอยากที่จะใช้สิทธิ์นั้น ไม่ยังเชื่อว่าตัวเองมีวิจารณญาณในการตัดสินเลือกผู้ปกครองของตัวเองหลายคนบอกว่า คิดแบบเป็นคล้ายๆเป็นทาสระบอบอะไรต่างๆผมยืนยันอยู่อย่างหนึ่งนะ
ใช่ ครับ
ถ้าผมจะเป็นทาสใครขอให้ผมได้เลือกเจ้านายผมเอง อย่าให้ใครมาเลือกผมเป็นทาส
อย่าให้ใครมาชี้นำ
อย่าให้ใครมาชัก
มาชักจูง
มาบังคับให้ผมเป็นทาสเขา ผมขอเลือก ด้วยตัวผมเองครับ
แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาพยายามจะบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าคนอีกหลายล้านเสียงต่างจังหวัดเนี่ยเป็นเสียงที่ไม่มีคุณภาพเหมือนคนในกรุงเทพมหานครหรือว่าคนที่เขาออกมาเรียกร้องอยู่ณตอนนี้
ผม คิดว่าใครที่คิดแบบนี้นะฮะถ้าคิดแบบนี้อย่าปฏิรูปดีกว่า
ครับ
นะฮะเพราะเป็นการปฏิรูปของท่านเนี่ยก็คือการปฏิรูปเพื่อไม่ให้
ครับ
สิทธิเสียงของคนเนี่ยมันสมบูรณ์ คุณจะปฏิรูปเพื่อให้คนบางส่วนเนี่ยมีอำนาจหรือ มีส่วนในการ <coughs> ใช้สิทธิ์นี่สูงกว่าเขาเลย
ครับ
ถ้าอย่างนั้นอย่าปฏิรูปดีกว่า
ครับ
นะฮะ
อันนี้อาจารย์มองว่า
ไอ้ปฏิรูปมันต้องทำให้สิทธิ์ของคนนี่มากขึ้น
เพิ่มขึ้น
มันทำให้เสรีภาพของคนนี่มากขึ้น
ครับ
ครับ
แต่ทุกวันนี้คนบางกลุ่มหนึ่งเขาก็ยังเข้าใจยังหลงกับการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งหรือว่าควรที่จะมีการปฏิรูปให้มีความแน่นอนก่อนแทนที่จะมีการเลือกตั้งซึ่งมันอาจจะแน่นอนกว่าก็ได้
คือต้องยอมรับเหมือนกันว่าไอ้การเลือกตั้งครั้งนี้ที่มัน ดูว่าไม่นั่นเพราะเหตุว่า พูดกันตรงๆนะฮะคู่แข่งทางการเมืองไม่ได้ลง นะฮะตรงนี้มันก็เลยทำให้ดูว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเลือกอยู่แต่เฉพาะพวกที่ไปในทางเดียวกันอะไรต่างๆตรงนี้รวมทั้งพรรคเล็กๆที่อาจจะไม่มีความหมายนะซึ่งหลายคนก็เสียดายนะครับ
ครับ ครับ
ที่ พรรคใหญ่ที่เป็นคู่แข่งไม่ลง
ครับ
นะเพราะเหตุว่าผมเองนี่มองไงรู้ไหม เขาชนะมาด้วย15ล้านเสียง คราวที่แล้วเนี่ย ถ้าคราวนี้คะแนนไม่ถึง15ล้านเสียงนี่เรายังพูดได้ว่าเห็นไหมคุณทำอะไรมานี่ศรัทธาคนลดลงนั่น
อ่า อ่า
ตรงนี้นะ
ครับ
เนี่ยนี่ถ้ามันมีคู่แข่งขึ้นมาเนี่ยนะคะแนนเหล่านี้ถ้าสมมุติว่าคู่แข่งเพิ่มขึ้นเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันพูดได้ชัดเจนเป็นตัวเลขนะครับ ในวันนี้เราพูดเหมือนกับ อย่างที่กกปส.พูดเหมือนกับเข้าข้างตัวเอง
ครับ
แต่ถ้ามันมีตัวเลขออกมายืนยันนะอะไรพวกนี้ นะเคยได้สสจำนวนเท่านี้ตอนนี้ลดลงเนี่ยมันก็ชี้ชัดว่าความนิยมของคนลดลงนะ
ลดลง ใช่ครับ
ฮะ
แสดงว่ากลุ่มกปปส.ควรที่จะกลับเข้าสู่ระบบกลับเข้าสู่เส้นทางตามระบอบประชาธิปไตย
เขาคงไป ดึงไม่กลับแล้วแหละแต่หนนี้ก็เอากันอย่างนี้แล้วกันหนนี้เนี่ยนะถ้าคนไปลงไม่ถึง50เนี่ยนะ
ครับ
กกปส.ค่อยก่อตัวตั้งขึ้นมาใหม่ไหมแสดงว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ต้องการเลือกตั้ง
ถ้าเกินล่ะฮะอาจารย์
ถ้าเกินก็แสดงว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องการเลือกตั้งกันสิ
แล้วจะยังไงต่อครับกับการชุมนุมอ่ะ
อะไรนะฮะ
แล้วกปปส.เขาจะเดินยังไงต่อถ้าเกิดคนมามากขนาดนั้นในการ
ก็ต้องหยุดเหมือนกันก็มันตัวเลขมันชัดแล้ว
ต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่
ต้องรับเสียงส่วนใหญ่ ผมว่าเอางี้ได้ไหมรณรงค์ไม่ให้คนมาลงคะแนน อย่าให้ ถึงถ้าลงไม่ถึง50นะหรือโนโหวตรวมเข้าไปด้วยไม่ถึง50นะต้องยอม
no vote
ว่าในคนส่วนใหญ่เขาจะเอาแบบนั้นแหละ
ครับสุดท้ายนี้อาจารย์มองว่าทางออกการเมืองไทยปัญหาที่เกิดขึ้นควรจะเดินต่อไปยังไงดีฮะ
ถามผม อีกฝ่ายเขาก็ไม่รับแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่มีทางอื่นนะขอให้เป็นไปตามกฎหมายไปก่อน มันจะเละอะไรยังไงวันนี้ต้องยึดกฎหมายไว้ก่อน ครับ
ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง
ครับ
วันที่2 กุมภาพันธ์ยังต้องมีการเลือกตั้ง
ถ้าเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะ ถ้ามันจะไม่สมบูรณ์มันจะโมฆะเหมือนอย่างการเลือกตั้งเมื่อเดือน เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ก็ต้องให้ศาลตัดสิน แล้วค่อยเลือกกันใหม่อะไรก็ว่ากันไป ค่อยมาเปิดโอกาสกันใหม่ตรงนี้แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิด
ครับ
เลื่อนเลือกตั้งเนี่ยผมเกรงว่ากลุ่มที่ชูป้าย Respect My Vote เนี่ย เขาอาจจะมีปฏิกิริยาแบบกปปส.ก็ได้
ครับ
ครับ
และการชุมนุมของกลุ่มกปปส.นะฮะอาจารย์ที่ยังปิด7จุดพยายามชัตดาวน์กรุงเทพมหานครหยุดระบอบ
อืม อืม
หยุดการทำงานของข้าราชการกลไกของรัฐบาล
อืม อืม
ควรจะ ได้หยุดได้หรือยังหรือจะยังไงต่อ
คือจริงๆแล้วไม่ควรทำนะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าเขาเดินไปทางไหนแล้วคนยังตบมือคนยังเอาเงินให้เขาเนี่ยผมว่าเขามีกำลังใจในการทำมันก็อยู่ที่คนกรุงเทพนี่แหละ ถ้าเห็นเขาดีทำอย่างนี้แล้วชอบก็สนับสนุนไป ถ้าสนับสนุนไปเขาก็อยู่ได้ แต่ถ้าคนกรุงเทพไม่เอาด้วยก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ
แต่คนกรุงเทพเป็นแค่คนส่วนหนึ่ง
ก็นั่นสิ
ไม่ใช่คนทั้งประเทศนะฮะ
ก็ถูกต้องไงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องตัดสินว่ามันจะต้องไม่มีเลือกตั้งเพราะว่าคนกรุงเทพไม่ใช่คนทั้งประเทศถูกต้อง นะแต่ผมหมายถึงว่าถ้าอยากให้เขาทำอย่างนี้อยู่ในกรุงเทพนะ ก็คนกรุงเทพเป็นคนตัดสินไม่ใช่คนชาติไม่ใช่คนเผ่าอื่นไม่ใช่คนที่อื่น
แล้ว คนที่เสียหายก็คือคนกรุงเทพ
ถ้าคุณตบมือเขาก็มีกำลังใจในการทำ นะฮะถ้าคุณยัง อะไรล่ะ ช่วย
ครับ
ให้ทุนต่างๆแล้วก็คุณอย่าบ่น
ก็ต้องยอมรับสภาพกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับเพราะว่าคุณอยากให้มันเกิดเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อคิดดีๆของอาจารย์นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ชี้ทางออกของประเทศไทยรวมถึงแง่คิด
ไม่มีนะเมื่อกี้ไม่มีทางออก
ก็คือพยายามที่จะบอกกับสังคมไทยให้เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้
ครับ ครับ
หลักการคืออะไรระบอบประชาธิปไตยคืออะไรก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาร่วมให้แง่คิดแล้วก็พยายามจะบอกกับสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นั่นคือทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรายการช่วงนี้ผมและทีมงานทั้งหมดต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ